แม้วันสงกรานต์จะเป็นประเพณีคู่เมืองไทยมาแสนนาน แต่ยังมีหลายเรื่องที่คุณอาจไม่รู้เกี่ยวกับประเพณีนี้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย 1. ความหมายของคำว่าสงกรานต์ คำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤต แปลว่าก้าวขึ้นย่างขึ้น มีความหมายถึงการที่พระอาทิตย์ย่างขึ้นจากราศีหนึ่งไปสู่ราศีใหม่ ซึ่งเป็นวิธีนับวันและเดือนด้วยการใช้ตำแหน่งดวงอาทิตย์ เมื่อครบ 12 เดือนแล้ว พระอาทิตย์ย่างขึ้นจากราศีมีนไปราศีเมษ ก็จัดเป็นสงกรานต์ปี หรือวันขึ้นปีใหม่ทางสุริยคติ 2. วันที่ 13 14 15 มีความหมายไม่เหมือนกัน วันที่ 13 เมษายน คือวันที่พระอาทิตย์โคจรย้ายจากราศีมีนไปราศีเมษ โลกโคจรเป็นมุมตั้งฉากกับพระอาทิตย์ จึงมีกลางวันกลางคืนเท่ากัน ส่วนวันที่ 14 ถัดจากวันมหาสงกรานต์มา1วันเรียกว่าวันเนา เป็นวันที่พระอาทิตย์อยู่ประจำคงอยู่ที่0 องศา เพื่อตั้งตนเข้าสู่ราศีใหม่ และวันที่ 15 เป็นวันเถลิงศกใหม่ และขึ้นสู่จุลศักราชใหม่ 3. ประเพณีดีงามที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในกฎมนเทียนบานปรากฏว่าเรามีประเพณีสงกรานต์มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้ตราขึ้น และกล่าวถึงพระราชพิธีเผด็จศกเกี่ยวกับการตัดปีหรือการขึ้นปีใหม่ ซึ่งอาจมีความหมายคลุมเครือ แต่มีข้อสันนิษฐานหลายที่ว่าเป็นการรดน้ำเดือน 5 4. การรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่ถูกต้อง ก่อนรดน้ำควรคารวะด้วยการไหว้หรือการกราบก่อน แล้วจึงขออนุญาตรดน้ำลงที่มือ จากนั้นมอบผ้าหรือข้าวของที่เตรียมไปให้ แล้วนั่งพนมมือไหว้ขณะที่ผู้ใหญ่ให้พร 5. สงกรานต์ในภาษาอีสาน เรียกประเพณีสงกรานต์ว่าบุญสงกรานต์หรือบุญเดือน 5 เรียกวันที่ 13 ว่า มื้อสงกรานต์ล่อง หรือมื้อสงกรานต์พราย เรียกวันที่ 14 เมษาว่า มื้อเงา เรียกวันที่ 15 เมษาว่า มื้อสงกรานต์ขึ้น 6. สงกรานต์ในภาษาใต้ วันที่ 13 เมษายน ชาวใต้เรียกว่า วันส่งเจ้าเมืองเก่า เชื่อกันว่าเป็นวันที่เทวดาที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาบ้านเมือง กลับขึ้นไปชุมนุมกันบนสวรรค์ วันที่ 14 เมษายน ไม่มีใครปกครองดูแล เรียกว่าวันว่าง วันที่ 15 เมษายน เทวดากลับลงมาจากสวรรค์สู่เมืองมนุษย์ เรียกกันว่าวันรับเจ้าเมืองใหม่ 7. สงกรานต์ในภาษาเหนือ วันที่ 13 เมษายนเรียกว่า วันสังขารล่อง หรือวันสิ้นสุดปี จะทำความสะอาดปัดกวาดบ้านช่อง ส่วนวันที่ 14 เมษายน เรียกกันว่าวันเน่า มาจากวันเนา ห้ามการด่าทอทะเลาะวิวาท จะทำให้เกิดอัปมงคล มักจะซื้อของกินของใช้ เพื่อใช้ในวันเถลิงศก ส่วนวันที่ 15 เมษายน เรียกกันว่าวันปากปีหรือวันพญาวันเป็นวันปีใหม่ มักจะทำบุญตักบาตร รดน้ำดำหัว 8. มหกรรมรถติดในวันสงกรานต์ โดยเฉพาะถนนเส้นทางสายหลักไปสู่ภาคอีสานอย่างถนนมิตรภาพ ในอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มักจะมีรถติดสะสมยาวกว่า 15 กิโลเมตร รวมทั้งถนน 304 กบินบุรีนครราชสีมา บริเวณนี้มีรถติดสะสมยาวกว่า 20 กิโลเมตร รวมไปถึงถนนสายเอเชียก็มีปริมาณรถสะสมมากในทุกปี มีอัตราการติดสะสมในช่วงยาวไม่น้อยกว่า 5 กิโลเมตร 9. โพสต์ภาพไม่เหมาะสมเสี่ยงผิดกฎหมาย การโพสต์ภาพอนาจารหรือภาพไม่เหมาะสมเช่นโป๊เปลือย แต่งกายไม่สุภาพ หรือแม้แต่โพสต์ชวนดื่มเหล้า เหล่านี้จะมีความผิดพรบคอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนบุคคลในภาพหรือในคลิปอาจถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำอนาจารต่อหน้าทานกำนัลด้วย 10. กรมตำรวจแนะนำใช้บริการแอปพลิเคชัน Police I lert u แอปพลิเคชัน Police I lert u มีผู้สนใจโหลดแอปไปแล้วมากกว่า 100,000 ราย สามารถใช้แจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในด้านต่างๆ เพื่อเป็นข้อมูลข่าวสารให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ